เริ่มเลยครับลาซิรี่กับพระจันทร์ฉายครับ บอกตากล้องหลบหน่อยครับ นี่ฮะดูครับ ก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นนี่ ขิงกันพอสมควรครับคู่นี้ ดูเชิงกันอยู่ นี่เป็นรองคู่เอกครับ ชิงแชมป์โลกด้วย ดูครับ เกมเงินนี่พระจันทร์ฉายกับราซิลี่ นี่ดูดู พระจันทร์ฉายของเรานี่เล็กกว่าครับเออซ้าย นี่ครับดูครับ ราซิลี่ก็เชิงมวยดีครับ ดูครับไวด้วยครับ มาเออนี่เข้าครับซ้าย เออดังปักเลย ดูลาซิลี่ ลาซิลี่นี่รูปร่างกล้ามเนื้อนี่ดีครับ ดูเอาละครับเข้ามุมเข้ามุม ลาซิลี่มาแล้วลาซิลี่มาแล้วเอ้า เอ้า โอ้โห โอ้โห พระจันทร์ฉายพระจันทร์ฉายโอ้โห โอ้โห นกครับโอ้โห รวดเร็วเหลือเกินรวดเร็วเหลือเกินพระจันทร์ฉายพระจันทร์ฉายสุดยอด โอ้โห แชมป์โลกครับพระจันทร์ฉายแชมป์โลกโอ้โห สุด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  โอ้โห ดูฮะ เสียงขวัญใจนักกีฬาครับ ใจขอโทษคู่ต่อสู้ครับ ขอโทษคู่ต่อสู้แล้วครับแล้วดู มีโบนัสแน่นอนครับจากบอสชาตรีครับ นี่นะเด้อเด้อเด้อเซิร์ฟโชว์หน่อยเซิร์ฟโชว์หน่อย โอ้โหเต็มที่ไปเลยครับ เต็มที่ไปเลยพระจันทร์ฉาย สุดยอดไอ้น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดครับ moment นี้ ต้องให้เขาเลยครับ ยกแรกเท่านั้นครับ สุดยอด